เฮ้ยเพื่อนดูนั่นสิ เห็นปะที่เขาวาดรูปแบบโหโคตรสวยอ่ะตรงนั้น
โอ้
ที่
อ่ะ
เออใช่เจ๋งด้วยโอ้
เขาใช้เทคนิคอะไรเนี่ย
เออ ไม่รู้อ่ะทำเป็นหรอสวยมากเลยอ่ะ
อืม
สวยสวย
โห นี่อะไรอ่ะ
ที่
เฮ้ย
อุ้ย โปสเตอร์แข่งขันเนี่ยใช่ปะ
อ่า character design เหรอ
ใช่
ใช่
แข่งขันประกวด character design
ลงไหมลงไหม
เลย
เฮ้ยน่าสนใจนะ
ห้าพันบาท
น่าสน
โหได้ตังค์กินขนมตั้งเยอะอะโอ้โห
อุ้ย หวานเจี๊ยบเลยแบบนี้
ลงไหม
ของปะ
ลงลง
เอาดีเอาดีแต่ว่าเขาก็มี
น่าสนใจนะ
ข้อจำกัดนะ
เนี่ยที่เขาเขียนว่า ให้ออกแบบเองเท่านั้นห้ามดัดแปลงและห้ามก๊อปงานมาจากผู้อื่น
อืม
ใครจะไปทำแบบนั้นน่ะ
อุ้ย สบาย
ใช่
จริงระดับเราอยู่ละระดับโปรเรียนของจานอุจานน้ำมา
ใช่ ใครจะก๊อปใครจะกล้า
จริง ไปไปเราไปทำงานกันดีไหม
ไป
ดี
อืม ไปกัน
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 งานดึกไหนแล้วอ่ะ
ก็ใกล้จะเสร็จแล้วอะวาดแบบหลายชั่วโมงอยู่เลย
ถ้าเป็นผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
วาดเป็นผู้หญิงน่ะ
แล้วเธอล่ะว่าเป็นผู้ชายขอดูหน่อยได้ปะ มานั่งทำงานด้วยกัน
แหม ได้สิ
ได้เลย
นี่
น่ารักนี่
งานเรา โห
งานผม
สวยเวอร์
หล่อไหม
สุดๆอะ แล้วนี่
น่ารัก
ทีมไปไหนอะ
เออว่ะไม่เห็นเลยอ่ะ
ทำไม ทำไมเขาไม่มานั่งวาดกับเราเนี่ย
มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
อืมนั่นสินะ
อืม
อ่ะไม่เป็นไรเราเขาว่าน่าจะ
อาจจะนั่งทำอยู่อืม
กำลังทำอยู่ ใช่ใช่ใช่เราก็มานั่งวาดกันต่อดีกว่าเนอะ เพื่อเงินรางวัล
ถึงเงินรางวัล
เฮ้ยเพื่อนงานถึงไหนแล้ว
เพื่อน งานก็ใกล้เสร็จแล้วนั่งพักเล่นเกมอยู่
เสร็จแล้ว อืม
อุ้ย
เราเติมเครื่องสำอางก่อน
รับไม่ได้ เดี๋ยวเจอกันที่หนึ่งไม่ต้องฉันหรอก
อุ้ย อุ้ยที่หนึ่งเลยเหรอ
ที่หนึ่งเลยอ่ะ
ตึงเกินเปล่า
แบบนี้ไม่ได้แล้ว งาน เพื่อนมันโหดเกินแบบนี้ต้อง ใช้ Pinterest อาจจะดูไม่ดีสักหน่อยแต่แต่ก็ เพื่อเงินรางวัลที่หนึ่ง
มีอะไรน่าสนใจบ้างเนี่ย
อืม
โอ้ย
หาอะไรดูกัน
เฮ้ย เฮ้ยวันนี้มันประกาศผลนี่นา
อะไรอ่ะ
ไหนดูซิใครได้ที่หนึ่ง
ไม่จริง
หุย หุยชมได้ที่หนึ่ง
ไอ้ที่สี่
หุยใครได้ที่สองอ่ะหุย
เราน่าจะได้ที่สามสินะ
ใครได้ที่
เฮ้ย
อย่างน้อยก็ได้ตังค์
สอง
เย้ดีใจด้วย
เดี๋ยวสีทีมต้องมาแล้วอ้าว
อ้าว
ทำไม
อะไรอ่ะ
ละเมิดกฎการแข่งขัน
คันโลกงาน
คัดลอกงาน
ไม่จริง
ทีม
ทีมทำอย่างนี้ได้ไง
ไม่จริง
คัดลอกงานจริงเหรอ
ไม่จริง
ไม่จริง
เฮ้ย รูปที่วาด
เคยเห็นว่าเหมือนเคยเห็นเลยอะ
ใช่ไหมใน Pinterest อ่ะ
ทีมเอามาจากไหนอะไม่ได้วาดเองเหรอ
ไม่ได้วาดเองเหรอ
ขอโทษสังคมครับ
ทำแบบนี้ไม่ได้นะทีม
ผมรับไม่ได้ไปแล้ว
อ้าวทีม
เราต้องมีความซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพและไม่ก๊อปงานผู้อื่น บ๊ายบาย เจอกันครับ